สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนมื้อนี้พบพ้อคือเก่ากับครูวัฒน์นะครับ สอนดีดพิณครับลูกศิษย์ลูกหาหลายคนถามมาอาจารย์ครับ เอาเกริ่นแบบง่ายๆนี่นะว่าซั่นนะครับเกริ่นง่ายๆแล้วก็จบจักบ่หลายห้องจัก8ห้อง10ห้องก็ว่ากันไปนะครับเอาลองเบิ่งมื้อนี้เอาด้นสดกันเลยก็แล้วกันหลายคนทักเข้ามานะครับเนาะลองฟังเบิ่ง เกริ่นแบบง่ายๆนะครับผู้ที่กำลังฝึกหัดหรือว่าฝึกดีดก็สามารถฝึกตามได้คือกันนะครับเนาะก็สิเป็น ลามีนะครับตั้ง A minor นะครับเนาะ A minor มีต่ำลาแล้วก็มี มีต่ำ แล้วก็ลาแล้วก็มีครับ ก็สิเป็น นะครับลามี เทคนิคการดีดมือขวาเนี่ยก็สำคัญเด้ลาตัวเนี่ยสิให้ดีดขึ้นลา เพราะมีสิดีดลง สิเล่นแบบนี้สิเล่นลักษณะแบบนี้เลยนะครับลามีเลมีโดมีเลมี นะลามีเลมีโดมีเลมี นะครับเฮาสิดีดไปจักรอบ แล้วแต่เฮาเลยเด้อหมองนี้นะครับลามีเลมีโดมีเลมีเนี่ยเล่นจักรอบกะแล้วแต่ผู้ที่เล่นหรือว่าฝึกหัดนั่นอยากสิเล่นไปในเมื่อเฮาเอาไปเกินสถานการณ์หน้างานบ่เกี่ยวกันว่าผู้นี้ต้องเล่นตรงโน้ตเป๊ะๆถ้าเฮาบ่ได้ไปแข่งขันบ่ได้ประกวดเอาถ้วยอะนะครับเอาแบบว่าม่วนอย่างเดียวอะนะครับเนาะเอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับบ่ต้องซีเรียสเรื่องว่าจักห้องจักห้องลาเล่นให้มันคล่องก็พอลามีเลมีโดมีเลมี เนี่ยพอคล่องแล้วก็ ลามีเลมีโดมีเลมีเลซอนเลมีนะครับเลซอนเลมีคือเก่านะครับ ลามีเลมีโดมีเลมี พอเลซอนเลมีแล้วนะครับเท่ากับลามีเลมีโดมีเลมีเรื่องสี่ก็ได้นะครับเนาะใส่เกินนี่คือกันลองเบิ่งลามีเลมีโดมีเลมีลามีเลมีโดมีเลมีเลซอนเลมีลามีเล แล้วก็สิจบแล้วเด้ครับบัดนี้สิจบแล้วเพราะว่าเอาสั้นๆลามี ซอนเลโดมี ซอน ลา นะครับลามี ซอลเลโด แล้วก็ลงมีต่ำมี ซอล ลา ซอนตัวนี้ก็ลากลากแน่จักหน่อย ลามีซอลเลโดมีซอลลา เห็นบ่นะอ่ะผมสิเกินรวดเดียวเบิ่งนะครับเนาะลามี เห็นบ่ครับ สามารถเอาไปปรับใส่ได้นะครับอีกจักรอบนึงก็แล้วกันนะครับเนาะลามีเลมีโดมีเลมี เลซอลเลมี เห็นบ่ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับเกิน <laughs> อยากได้แบบง่ายเฮาก็จัดให้แบบง่าย อยากได้แบบยากเฮาก็จัดให้แบบยากนะผู้ใดมักหรือว่าผู้ใดชอบนะครับเนาะในการแนะนำการบอกการสอนการเว้าสู่กันฟังว่าต่อไป สามารถติดต่อสอบถามอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้พิณฝึกหัดจังสั้นจังสี่คุยกันได้นะครับ ID Line หรือเบอร์โทรผมคือเก่านะครับ 0879322717 นะครับ 0879322717 ยินดีให้คำแนะนำทุกท่าน พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ